กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พ่อเที่ยงก็จะพาท่านผู้ชมติดตามครูบาอาจารย์ไปแถวตะเข็บชายแดนฝั่งอำเภอสังขะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ จังหวัดสุรินทร์ทางด้าน จะเป็นปราสาทเก่าครับในป่าลึกที่เคยเห็นครูบาอาจารย์เพิ่นไปขอเอา งวดนั้นที่พ่อเที่ยงจำได้กะ น่าจะเป็น35ครับ หลายงวดวีคนั้นเลขออก235ปรากฏว่าเขาตรงๆครับอยู่ที่เจ้าแม่ตะเคียน อยู่กลางป่า แถบตะเข็บชายแดนของอำเภอสังขะ ซึ่งตามที่แอดมินเฮาเว้ามาว่าเป็นปราสาทเก่าครับผมเนาะเป็นปราสาทเก่าอยู่ตรงจุดนี้ อย่างงวดที่ผ่านมานี่คือกันครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นอาจารย์พินอาจารย์แล่นเพิ่นก็ได้ไปขออีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าเพิ่นเห็นเป็น359เพิ่นบนไว้ครับท่านผู้ชมบนผ้าเจ็ดสีน้ำส้มน้ำหวานมื้อนี้ก็เลยทำการเอาผ้าเจ็ดสีมาถวาย หลักเพิ่นกระบนต่ออีกถ้าได้3ตัวจะสร้างศาลให้ครับท่านผู้ชม จะสร้างศาลให้เลยเนาะครับเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาอาจารย์แล่นนี่เพิ่นก็ได้59ตรงๆครับ359ถูก59ตรงๆฉะนั้นแล้วมื้อนี้ ก็ลองไปติดตามเบิ่งกับแอดมินของเฮาอีกครั้งหนึงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าจะได้เลขตัวใดได้มาฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง ไปเลยครับท่านผู้ชมบ่หลายอย่าห่างไปเบิ่งพร้อมๆกันกับแอดมินของเฮาฝ่ายจังหวัดศรีสะเกษก็คือช่องบ่าวที่หนุ่มอีสานใต้จะไปติดตามตัวเลขเด็ดกับอาจารย์พินอาจารย์แล่นมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับว่าได้ตัวใดเด็ดๆมาฝาก
มาเบิ่งนะครับความที่เพิ่นบนไว้นะครับสีสมปรารถนาบ่ นะครับเพราะว่างวดเมื่อกี้นะครับบนผ้าเจ็ดสีก็ได้แล้วนะครับ งวดนี้เพิ่นว่าสี ยกศาล ให้เจ้าแม่อยู่นะครับมาเบิ่งนะครับไปพร้อมๆกันเนาะ
ก็เลยเอามัวก็539ก็เลยเวียก็ เตราให้ปีตู้บาทสาธุสาธุสาธุ ไม่ตะเคียนครับตรงตรงในสามตัวตรงตรงเด้อในตรงเพิ่งเปลี่ยโอ้ย
จอง74โอ้ยเส้น
จอง74เส้น ในวัน
เลียดน้องมุ้ยทำอนักวัด
เลี้ยงนะ
ដាក់រុំเลยนี่เนาะ
บาทដាក់រុំเนี่ยอยู่มั้ง
เลียดเอา
ตองอ่ะ
ติกัน
คอยได้โตนะตีน้อยลัง
มาโอ้ยตีเต้ามาเธอเองสลาตร
เธอทำมันนี่เธออ้อยตะโพ
นะครับงวดนี้นะครับเพิ่นบนไหวเนาะนะครับว่าถ้า3ตัวตรงๆนี่ เพิ่นสิซื้อศาลมาถวายเนาะ นะครับ
จะทำ ศาลาเล็กๆพอ
ทุกในเจ้า
บ้านเจ้าแม่เว้ยไงเนี่ยบ้านแต่เจ้าแม่บัดทัดเราจุดนี้บ้านอ้อยตังอ้าง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาเจ้าเนี่ยนะตังอ้าง
ต้องตรองเลยเจ้าแม่เด้อ
ចាស់ហើយនេះអលងបានទីថ្មីទៀតចលូតើ
โอ้ยบานที่บานพวงมาลัยละอ่อนละอ่อน
ตองเด้อจะแม่โอ้ยมัวตองตรองเด้องวดนี้เด้อมวยกหอกมวยไอ้เด้องวดนี้เป้ติดเลยนี่เด้อ เป้เลยงวดนี้เป้เลยใบตูตองตรังนี่
Galaxy A03 เร็วกว่าเดิม 70% กล้องชัดกว่าเดิม
เลขสาม นี่อะไร ดูอะไร ทำเลยไอ้นี่
เคยทาเลราเซติลงใบบอล แต่ยังมือมันเตือนจะมา
จะบ้าเลย
เลขห้านะ
บาท
นี่คือลีฮะ
เลขห้าจะบ้าให้เลขห้า
แต่ปีอยู่หมุงกุ้ยนะ
นี่เลขสามนี่เคยเนี่ย
ตามเชิญทารามาเซ่เลยนี่
เธอได้จังมัน
มาส่งให้มันกงกงยูทูบผม เอามาทางนี้เอา
เลขห้าเด่นเลขสามไอ้ตรงนี้เลขอะไรมันยังขึ้นไม่ชัด
ยังไม่ขึ้น
นี่เลขห้านี่เลขสาม
ก็ข้างนอกเลย65
เห็นไหม
ปิ้งเองปีรอง65ก็ปิ้ง
อาจารย์เห็นเป็นเลขอะไรครับ
ถ้าแน่มึงกี้
ตรงนี้นี่ตรงนี้สงสัยเลขอะไรมองไม่ชัดเลยนับไอ้มันชัดเลขห้าเลขสามนี่ตัวใหญ่เลยนี่
53อีกเหรอ
ครับ53อีก
ไหนเลขห้า
นี่เลขห้าข้างบน
ตัวดำๆนั่นนะ
ครับนี่เลขสามนี่เลขสามใหญ่เลยนี่ มันไม่ได้เซฟตัวอ้อยเลยนะ
มาบัน จังตัว
ช่วงแล้วนะ53นะ
แนวเยอะไหม นี่
แต่ผมเห็น
รูปเวียนรูปหนอมือมเคย
ไปดูในกล่องอะไร
ใครโชคมัน
เดี๋ยวชกผมเลยนี่
โอ้
53
53
ครับ
เยอะขึ้นหน้าผ้า
หาจังให้ช่าง มันก็เคียนเลย นี่เห็นไหมนี่ นี่นะในมันได้กระเมาเคียนเลยนี่กระบาลเวียมันแย่แย่
ซื้อได้กระเมา
ไทยนะทะเลเอ้ย
53
ห้านะห้ามา เต็มเลย
นี่ในข้างบนในตะลิอะไรใครมองเห็นบ้างนี่ นี่
สายตาดูเด้อผมตาบอดสีแล้ว
อาจารย์เห็น53ตัวเดียวป่ะ
53ตัวเดียวครับ
สองตัวป่ะ
สองตัวเห็นสองตัวเลย แต่ข้างบนมันไม่ชัดนี่ขึ้นตรงนี้มันไม่ชัดแต่มันเรียงมาอย่างนี้เลย
ห้าเนี่ยชัดเจนเลย
ครับนี่ เลขสามใหญ่เลย
จ้าเครื่องเลขห้า
ทำไมไปตรงกับเนิน400อ่ะ
เคยเละเอ้ยหลัก
แต่ตรงนี้อาจารย์
53
อาจารย์ดูนะครับผมว่าตรงนี้เนี่ยเป็น4
สาม
ไอ้นี้4นี่ตัวเล็กนี่4
เล็กมันต้องเอาแม่ใหญ่เลยแหละ
ไอ้นี้คือ3
เอาชัด
ใช่ไหม
ถ้าดูมาอย่างนี้เด้อถ้าดูมาอย่างนี้ปุ๊บ
สายตาดีเอามา
มาอย่างนี้มาอย่างนี้เขามีขีดตรงนี้ด้วยนี่ แต่สามเลย แต่ถ้าเจ็ดหมดไปนะ แล้วแต่ดวงเด้อดวงมัน
53 สองตัวนะบ่อาจารย์
ได้สองตัวเลยไหม ไม่เห็นสามตัวเลย
แต่ในสายตาที่ผมดูนะครับ ตรงนี้เนาะ
นี่เรียงมาตรงนี้แต่มองไม่เห็นนี่
หลายคนนะครับท่านผู้ชมเนาะว่า53นะครับ ในกล่องแอดกะแนมบ่ค่อยชัดปานใดเพราะว่าแสงแดดแห้งเนาะ แต่แอดแนมตรงนี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตไปนำแอดเนาะนะครับว่าไอ้ตัวน้อยนี่เป็น4บ่ นะครับ4แล้วก็ตรงนี้เป็น3นะครับ 4353บ่
อาจารย์อย่ามือเด้อมาถอยเอามือกัน ไม่ปะถูก
ชัดนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับไอ้นี่เป็นเลข4ไอ้นี่เป็นเลข3เนาะ นะครับเดี๋ยวถ้าฟังผู้อื่น
ก็ไม่
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
3 กับ 7นี่นะ
เจ็ดลุย
เป็นเลข3เลย
รูดตอนนี้เตะไทยโอนตัวเบียดเบียดมือสั่นก็ไม่เป็น
คนยังไงก็เคยคนยังไงก็เคยเลย
ชุบกระลองโตบี
มวยท่าตั้งมาเด้อดวงใครดวงมันเด้อมันโสด
ไม่ใช่พอดูจริงๆแล้วก็เป็นจริงๆเลย
มันขอกร่างแค่ไหน
ชี้เราจุดเบียดสันคุยลาก
ไม่ได้พอดูตรงนั้นไม่ได้ต้องดูไกลๆอย่างนี้ถึงจะเห็น3จริงๆเลย นี่เลข3อยู่นี่ นี่เลข5อยู่นี่
สรุปแล้ว3553
3553นี่บางทีมันอาจจะมาเบิ้ลก็ได้3
แล้วช่วยดูตรงนี้ให้ผมหน่อย
3 5 5อย่างนี้นะไหนดูตรงไหน
นี่
ชี้ให้หน่อย
ไปอยู่ใต้เล็กตุ้ยเล็กเดี๋ยวเคยใจตุ้ย
43ไหม
แล้วก็
เล็กๆอ่ะ
ข้างหน้า3
5
ข้างบนเรือล่าง
มันเป็น3หมดอ่ะมันเป็น3เป็น5
ปกติเนี่ยทั้งหมดมันลุก
นี่ดูเขาปิดแล้ว
แดงวิตามินเต้มันแดงลุกเลยลุก
3ตัวได้
ลุกเลย
3ตัวไม่หนูไม่เห็นหรอกหนูไม่มั่นใจแต่ว่า5 3น่ะ5น่ะมาจริงเลยแหละเนี่ยเลข3น่ะ
ว่าแต่8 5 3เรียงลงมาดูไปสายตาดี
นี่โอกาสอ้อยตรองเองเดี๋ยวพายจะตีจองอ้อย
มือวะ
53
ใช่
สรุปแล้ว
ตัวเดิม
53
มี2ตัวไหนถ้า3ตัวมี8ไหมข้างบนส่งดูนะผมว่า8ข้างบน
แต่ว่าดูพอมาอยู่อย่างนี้ แต่ตัวนี้เป็นเลข8เลยนะ
ครับ
ตัวนี้เป็นเลข3
เปล่านะ
ถ้าดูตาเปล่าเนี่ยตัวนี้เลข8เต็มๆเลยเนี่ยแต่นี่5น่ะมาแน่เลยเนี่ย
มาแน่เลย
นี่ค่ะมือดูตาเปล่านี่แต่ใครมองไม่เห็นมาแต่หนูเห็น38นั่นนี่
ถูกเลย385ครับ
385จริงเลยเนี่ยเลข3อยู่ตรงนี้นี่เลข8อันนี้เลข5อยู่ข้างล่าง
มัดคนไหนก็มัดเดี๋ยวคนจันจ้าเดี๋ยวเรื่องมาเปลี่ยน
มืออยู่ ดูนานๆไปแล้วมัน
จะบ้านตีบ้านนับสิ่ง
อะไรก็ว่าไป
มันมองไม่เห็นมือตาไง
หนูตรงนู้น
นี่เลข5ไอ้นี่ก็5
จ้า
เนี่ยเลข 3 อยู่ตรงนี้
สามเหมือนเขาเขียนให้เลย มันได้
อันนี้ก็เป็น 5 อันนี้ก็เป็น 3 นี่ เนี่ยเป็น 5 ขึ้นเอง นี่ นี่
535
เออ ไม่แน่
อันนี้น้อยไหน
5553 อะไร
เออ
เออ กินน้อยนะ
เหมือนกันกับที่นู่น
แล้วก็ 5 5 5 แล้วก็ 3
5 3 แล้วก็ 5
มัน 5 บน
ไหน ข้างวัด
เยื้อง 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 เยื้องมาที่ก็ 5 อีก แล้วก็มี 5 อีก เยื้องลงมาอีก เจ๊กฟาดแปดอยู่กัน โอ้ย โอ้ย
แปดเลย
เด็ดเลยหมด อ๋อ
อันนี้ 724 สู้ แต่นี่ แต่ยังมือเหมือนเคยบลา
เคยเจ๊
แต่ยังเห็น 35
ปรับจุด นี่ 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 ดัดหมดเลย มือโตแต่เคย มือโตแต่เคย
ตัวนี้ผมเห็นเป็น 73 นะ
บ่
นี่
แต่นี่ แต่หนูมองเห็นเป็นเลข 3
เห็นถ้าสามตัวใน 273 เลยนะ
เขาอาจจะไม่ให้หนูสามตัว อาจจะให้หนูแค่สองตัวก็ได้
อันนี้ 53
เพราะหนูไม่ต้องได้ซื้อเยอะ
3553 เลยนะ
5 ข้างหน้าหรือเปล่า
นั่นแหละ
นี่นะ
5 ข้างหน้า
เออ 53 อันนี้จะได้ดี อันนี้
72
32 หรืออะไร
แล้วก็ 723
ผมเห็นเป็น 273 เลยนะ
372
ไอ้สองตัวเล็กนี่ อันนี้ 2 ไอ้นี่ 7 ไอ้นี่ 3
จะสวด สวดเมื่อไรเนี่ย
ข้างหลัง
ก่อนนะ อุ้ย ตั้งสมาธิตั้งนาน
พูดแล้วมาขนลุกเอาตอนนี้เลยเนาะ
นะ พอตั้งนะโมปุ๊บมันจะมาเต็มเนาะ พอตั้งนะโมปุ๊บนะมันมาเลย ครอบ ครอบ
ตัวดันละ
ทำไมอายุ
ตายายโอยเดี๋ยวพงยิงแบบมาปราบรา
เมื่ออายุมันเจริญตัวนี้
ที่พงขมาดมันเลิกกวนเตอร์นี่พอนี่ มัว
มันมานกวนนู่นน่ะ
บาทเจ้าหมูกอดเลย
ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ นอกจากสิได้เลขนะครับ ส่วนเสียงส่วนใหญ่
57
นะครับ เสียงส่วนใหญ่นี่เห็นนะครับเป็น 53 นะครับ 5335 เนาะ
29
นะครับ ที่นี่เฮามามื้อนี้นะครับ ก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายนำนะครับ
29 เจ๊งเลย
ได้ 7
อ้าว อมก็ไม่แย่ ข้างบนมันยังไม่ออกนะคะ
793 นะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้าตา
เอาอีก
793
จริงๆ อันนี้เรื่องจริง
ถ้าโตรยเหี้ยเบอร์
เจงปีดังเนาะ
นี่มือว่ะ 129 ไอ้นี่ก็ 129
129
งวดไปมุ้นไม่ออก ไปออก 159 ใช่ไหม มันลดแต้มออกมา มันจะออก 129 ใครจะไปรู้
ฮะ
750 มาเองเลย
บาทใบตู 750 เลยตัวนี้
สามตัว 750
ครับ 750 เลยนี่
สรุปแล้ว
750
กับ 35
พิธีมาไทยให้ชัดหน่อยว่า
เอ้ย มันชัดยังไง ชัดเราหมู่เนี่ย มันบ้านก็มันมาปีกนี่ หมู่เลข 7 นี่เลข 5 เลข 0 นี่
ทูบทำให้ถูก
นี่เลข 7 นี่เลข 5 นี่ 0
750
ครับ นี่ นี่เลข 7 นี่นกขีด ขีดอะไรเลยนี่ นี่เลข 0 นี่ นี่
750 แน่ มือว่านังโทรศัพท์นี่มันจะบาดเชงเลยนี่ นั่นมือ มันยังมือมันเคย
สามตัวนะครับท่านผู้ชม เพิ่นว่า 750
750 นี่
สองตัวนี่คือ 35
นี่เลข 7 อันนี้เลข 5 อันนี้เลข
ทำไมถ่ายอยู่ข้างในนะ
นะครับ เลขธูป 793 นะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ก็เป็นการขอโชคขอลาภนะครับ กับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ กลางป่าลึกนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ ก็มากันหลายคนนะครับ มื้อนี้เนาะ นะครับ สรุปตัวเลขนะครับ ที่มาได้อยู่นี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ เสี่ยงส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชมก็สิได้ 53 นะครับ เป็นเลขตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ 5335 เนาะนะครับ แต่ว่าแอดก็ลง 43 นะครับ ที่แอดเห็นนะครับ โตนั่นมันชัดอีหลีนะครับ 53 นะครับ เลข 3 โตของเพิ่นนะครับ เพิ่นว่า 750 เนาะนะครับ แล้วก็เลขธูปนะครับ 793 นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ขออาจารย์นะครับ ใส่ดุลพินิจ ใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะนะครับ เพราะว่าแอดก็พยายามหาแนวทางนะครับ ที่หม่องที่เคยได้นะ มื้อนี้เพิ่นได้นะครับ ก็เลยได้มาถวายผ้าเจ็ดสีนะครับ
ใบเนี้ยเอง ตะเรน โอ ตะ โอโตไซของ โอ้ย 159 159
นะครับ
อมใส่ดะรอยคุณรอยเนาะ
สำหรับคลิปนี้เนาะนะครับ แอดก็สิได้อำลาพาจากท่านผู้ชมนะครับ
มาตร 59 50 บาทไหน
ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีโชคหมานเด้อกับตัวเลขแนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ แอดก็สิลงจากป่า <laughs> นะครับ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
เต้านา